เยี่ยมมาก ทำไมพ่อของฉันเลยท่านเกิดบนเกาะเมืองแห่งนี้แหละแล้วแล้วทำไมมันกลายเป็นเกาะร้างเนี่ย โอเคได้สมุดผจญภัย เครียดตัวใช่ไหมแต่ฉันไม่รู้ว่าพ่อคุณดีใจดิ มีโจทย์นะให้เธอทำด้วยอยากให้เธอพยายามมารู้ว่าที่พ่อเธอทำได้ เอามากๆต้องใช้เวลาหน่อยนึงให้สำเร็จ เออฉันเพิ่มประจำวันเคสประจำวันให้ ทุกครั้งที่บรรลุเป้าหมายเธอจะได้รับแต้มอนุมัติเป็นรางวัลรู้ไหมว่าเดี๋ยวเธอก็มีเหตุต้องใช้แต้มอนุมัติแต่ไว้เราค่อยคุยรายละเอียดกันพรุ่งนี้ โอ้จะมา slow life หรือมาเครียดเพราะโดนใช้แรงงานกันหนอ ให้ไปเก็บผลไม้ แคมป์ หมายนักสำรวจโอเค ให้เก็บมะนาวนิ้วมือ สามอันจับแมลงสองตัวครับของหนึ่งชิ้น แต่ทำไมไม่มีหน้าฉันเนี่ย อ้าวฉันมีอะไรกินแล้วเหรอ ให้ครับกล่องไฟ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะเป็นก็ใส่นี่เป็นของขวัญที่เธอเชื่อเลยใช่ไหมบายของขวัญที่ ไม้จะแมลง โอ้ เพื่อชีวิตสโลไลฟ์ ให้บังคับทำเคสประจำวันให้เสร็จ คุณจะเอาเต็นท์ไปกางในเต็นท์เอ้ยไม่ใช่เอาถุงนอนไปกางในเต็นท์หรือคุณจะกางข้างนอก กางข้างนอกสบายใจกว่า นอนตากฝน เจ้าแมลงเอ๋ย เรียบร้อยผีเสื้อ ปีกพราว เก็บอึใช่ป่ะ อึแจ็คกะลู โอเคเรียบร้อย กองไฟที่จะไม่มีวันดับ แล้วก็ระวังด้วยติดไฟ แต่โชคดีวันนี้ฝนตก หาต้นมะนาว มะนาว ต้นมะนาว มันต้องอยู่ในพื้นที่สีเขียวๆแล้วมั้ง ไปเจอกล้วยก่อนสิเฮ้ยเจ้าหมาตัวหนึ่ง สามตัว สี่ตัว อืม อืม อ่ะต้นมะนาว มันบอกว่ามะนาว มีจระเข้ ถ้ามันโดดเหยี่ยวหัวจระเข้ได้คงจะดีไหวนี้ไหวนี้ อันนี้บวกหรือว่าไง อืม เวลาตั้งใจหาอะไรจะหาไม่เจอ พอไม่อยากหาหาเจอเกิน โอ้ของฟรีแย่งเลย